สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดีสัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลวสัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญาสัตว์ผู้มีหิริความละอายมีอุตตปากความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้พูเจ้าบอกว่าพิกุเธอเห็นไหมพิกุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุนพวกนั้นเป็นพวกผู้หูสูด เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญาเห็นพวกที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุท tha ไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยาจักขุแล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุแม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตามสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุนั้นใครที่กําลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่า กำลังเข้ากันได้โดยธาตุ